สวัสดีจ้าพี่น้อง เลิกงานมาก็ทำไปตะลุงตลาด เพิ่งจะมาทำไอ้หนาวอยากกินไอ้ร้อนๆก็เลยมาทำพอดีมีลูกชิ้นก็พอดีไปซื้อลูกชิ้นก็ตีนไก่มาก็เลยทำน้ำยาป่าตีนไก่ เหลือไอ้ปลา เดี๋ยวนึกก่อนปลาซาบะอยู่ครึ่งหัวเอ้ยอยู่ท่อนหัวมันน่ะพูดไม่ถูก ไปหมดแหละภาษา <laughs> ผักอะยังอลังการ ใบสะระแหน่ถั่วฝักยาว มะระขี้นก มะเขือมากินดับกลิ่นไอ้สโต แล้วก็มีผักกระถิน ผักกระถินลบมุมมันน่ะแล้วก็ผักกระเฉด น้ำแล้วก็ ใบโหระพามาเด้อจ้าพี่น้องกินขนมจีนกัน หนาวๆยังงี้กินเผ็ดๆร้อนๆจะได้เหงื่อออก ผักกระถิน ผักกระเฉดก็ได้สามยอด สามยอดบ้านเองก็เป็นร้อยพุ่นแล้ววะ ถั่วงอก วะดีแท้ ถั่วงอกถั่วงอก ถั่วงอกถั่วฟักยาว โอ้ยฝนหิมะตกโอ้ยหนาวอลังการเลยพี่น้องเอ้ย สะระแหน่ มาเด้อจ้าพี่น้องกินขนมจีนนี่กัน อยากกินน้ำยาป่า น้ำยากะทิไม่ค่อยชอบแต่ก็ต้องกินได้อยู่แต่ว่าไม่ถนัดกินเท่าไหร่ เพราะน้ำยากะทิมันกินมือไม่ได้ มันลื่น ถ้ามีขนมจีนสู้ตายเลย ตื่นแต่ตี 3ทำงาน ตีนไก่จอกจอกแจ๊กแจ๊ก เป็นบ้านเองก็เดินเก็บตามเขารั่วเดี๋ยวกระถินดูนี่ก็ต้องซื้อเดี๋ยวไม่มีให้เก็บกินดอก ทำสปาเกตตีให้ชายกลางกินละ ส้มตำไม่ค่อยเท่าไรแล้ว มันนานที่กินทีส้มตำ เป็นขนมจีนน้ำยานี่ กินได้หมดวัน ชอบ ชายกลางง่วงนอน พากันตื่นแต่ตี 3ทำงานกัน วิ่งแข่งหิมะพี่น้องเอ้ย หนาวตายแล้ว หอมอยู่แท้สาระแหน่บ้านเองนะเนี่ย มะเขืออ่อนอ่อน ใส่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นลูกน้อยๆ หัวกระชาย หวานดีแท้มะเขือมันสดเนาะ เลิกงานมาก็ได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ ผักออกนอกลู่นอกทาง ออกนอกจาน นอกลู่นอกทาง โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำยาป่า กินขนมจีนต้องใส่แว่นตา เดี๋ยวจะไปกินต่ออีกพี่น้อง คลิปยาวแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ฝันดีจ้าทุกๆ คน